สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 23 สิงหาคม 2565 นะคะ มาพบกับแนวทางฮานอยของแอดในวันนี้นะคะ เมื่อวานปังมาก <laughs> เมื่อวานแอดให้ตัวเด่นไป 358273 วิ่งรูด 2 กับ 7 นะคะ ฟัน 7 เนาะ เมื่อวานเขาเข้ารอบ พิเศษนะคะ วิ่งรูด 7 เนาะเอามาดูตัวจับแอดก่อน ตัวจับแอดเข้าแค่ รอบ ปกตินะคะ 5225 แล้วก็ 2772 นะคะ แล้วก็วิ่งรูด 7 ฟัน 7 เข้ารอบพิเศษ 77 ก็ 71 แล้วก็มาเข้ารอบปกติ 2772 นะคะ แล้วก็มาเข้าวิ่งรูด 2 ในรอบปกตินะคะทุกคน ตัวจับแอดเข้ารอบปกติ 5225 แล้วก็ 2772 เนาะ ส่วนลาวพัฒนาหลุดนะคะ หลุด โอ้ย หลุดหลาย งวดแล้วเนี่ย แต่มาเข้าเลขธูปปู่นะคะ 9669 ลาวพัฒนา แล้วก็ดาวจนรอบ VIP เข้าแค่วิ่งรูด 8 นะคะ ส่วนดาวจนรอบปกติเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้ง 3 ตัวในตารางเลยนะคะ เข้า 361 นะคะ แอดให้ไป 0 ใช่ไหม <laughs> แอดให้ไป 136051 นะคะ ดาวจนรอบปกติเขาเข้า 361 บนแล้วก็ 1331 ล่างนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูของฮานอยวันนี้นะคะ ฮานอยวันนี้ ตัวเด่นวันนี้แอดให้ไป 803 7 2 8 นะคะ วิ่งรูด 7 กับ 2 นะ มาแบบเมื่อวานเลย แต่ว่าคนละตารางนะคะทุกคน จับวินในตารางนะคะ 7007 7227 2332 2002 2882 3003 8008 แล้วก็ 8338 กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล88 เนาะ 88 มีตัวไหนอีก 99 88 99 44 55 จะมาหรือเปล่านะคะ 77 ก็มาแล้วนะเมื่อวาน 2233 เอา 44 เนาะ 55 เผื่อจะมานะคะ ทุกคนเอา 55 ใส่ก็ได้ ตัวเด่นวันนี้นะคะ 803728 วิ่งรูด 7 กับ 2 นะคะ วันนี้แอดให้ฟัน 2 นะคะ ฟัน 2 ตัวเจาะก็จะมี 7007 7227 2332 แล้วก็ 2002 นะคะ แอดเน้นนะคะ เน้นจับ วินในตารางนะคะ เน้นจับวินในตาราง ตัวที่แอดไม่ได้จับมาวันนี้ก็จะมี 8778 นะคะ แล้วก็ 7337 เนอะใครเอาไปจับก็ได้นะคะ เหลือแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวที่เขามาบ่อยนะคะ จะมีตำแหน่ง 2 7 แล้วก็ 8 นะคะ เอาไปจับวินได้เลยนะคะ หรือจะจับวินตัวที่ตัวเด่นก็ได้นะคะ แต่วันนี้แอดเน้นวิ่งรูด 7 กับ 2 ฟัน 2 นะคะ ตัวเบิ้ลที่แอดคำนวณได้ก็จะมี 88 99 44 55 33 นะคะ แต่ว่าแอดจะจับมาแค่นี้เนาะ เพราะว่ามันจะเยอะนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์เหมือนเดิมค่ะ ตั้งแต่หุ้นรอบเช้าจนถึงหุ้นรอบดึกดาวโจนส์รอบปกตินะคะ ไปแล้วจ้า โชคดีกันทุกคนนะคะ